มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โตโน่โผล่กอดปลอบใจเบิร์ดแฟนของแตงโมค่ะ อดีตแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลก็ได้มาร่วมพิธีไว้อาลัยด้วยนะคะ โดยทางด้านแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานวันนี้ ที่โตโน่เองมาร่วมงานพร้อมแคปชั่นบอกว่า ขอบคุณพี่โน่ที่มาลาโม ท่ามกลางชาวเน็ตเห็นแล้วบอกขอบคุณแล้วก็ดีใจ ที่ได้เห็นภาพนี้ค่ะ ชมมิตรภาพที่ยังคงสวยงาม ล่าสุดโลกออนไลน์นะคะ ได้แชร์ภาพโตโน่สวมกอดกับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพสุดอบอุ่น เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันและกันเลยก็ว่าได้ค่ะ นาทีบีบหัวใจโตโน่เข้ากอดปลอบใจเบิร์ดแฟนของแตงโมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ